จักหน่อยมันก็ซกมวยเอาล่ะ
อ้าว
อืออือกดไว้แล้วบัด
เออเออเออ เอาขาจับไว้ขาจับไว้เดี๋ยวแมวหนี อ่า ขาจับไว้ขาจับไว้เออ นั่นแหละ โอ้ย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  เออเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันอย่าทะเลาะกันเอาพี่ทองสู้ๆเออกัดคอเลยโอ้ย
มาค่ะ
โอ้ย ตาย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 งับเบาๆอ่า นี่แหละครับความรักต่างสายพันธุ์เล่นด้วยกันได้ทั้งวัน อ่าอ่า อ่า โอเคไหมทองโอเคไหม อ่าเออเออ อ่า
เหมือนรู้เลยนะว่าเขากำลังทายโชว์ใหญ่เลย
นี่เป็นยังไง นี่ไงเป็นไง จะหนีแล้วพี่ทองจะหนีแล้วไอ้ขาวจะหนีแล้วเออเออเออ อ่า
จะไปหาเขานั่นเห็นเนาะ
อ่างับต่องับต่อ อ่า โอ้ย
เดี๋ยวดังเดี๋ยวเขานำมาฮอดบ้านเนี่ย